วันนี้ก็อยู่กันที่งาน Invisalign Day ที่ Invisalign Center Bangkok โดยงานนี้คุณหมอวัฒนากุลตีทันตแพทย์ด้านการจัดฟันโรงพยาบาลยันฮี มาให้ความรู้เรื่องการจัดฟัน Invisalign พร้อมคำปรึกษา และการตรวจฟันแบบตัวต่อตัว งานนี้บอกเลยได้ทั้งความรู้และสิทธิพิเศษอีกมากมาย จะมีอะไรบ้างไปฟังคุณหมอกันเลยค่ะ
วันนี้นะคะทางโรงพยาบาลยันฮีนะคะแผนกทันตกรรมก็ได้ร่วมกับ Invisalign นะคะมาให้ความรู้สำหรับการจัดฟัน Invisalign นะคะข้อดีของมันก็คือไม่ต้องมีเหล็กจัดฟันนะคะไม่เจ็บทำความสะอาดง่ายนะคะไม่ต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตอะไรเยอะแล้วก็เสร็จเร็วกว่าแบบเหล็กด้วยค่ะ
ก็บรรยากาศก็เป็นกันเองมากเลยครับ แล้วก็สามารถให้แนวทางในการปรึกษาได้นะ ในงานของที่สแกนฟันก็ทำให้เราเห็นปัญหาของตัวเองว่าฟันตอนเนี้ยเรามีปัญหาอย่างไร แล้วก็ทำให้เราเห็นแนวทางในการรักษาในอนาคตต่อไปด้วย ก็ถือว่าประทับใจมากๆเลยครับ
สำหรับใครที่พลาดงานวันนี้ไปนะคะไม่ต้องเสียดายจะมีงานแบบนี้จัดขึ้นอีกเรื่อยๆเลยนะคะติดตามได้เลยทางเพจแล้วก็ช่องทางออนไลน์ต่างๆของโรงพยาบาลยันฮีค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันงานหน้านะคะบ๊ายบาย